สำหรับคนที่มองหน้าจอมือถือไม่ชัด ผมจะสอนวิธีใช้ LINE บนคอมพิวเตอร์ให้ครับ ดูเหมือนว่าหลายคนคิดว่า LINE ใช้ได้แค่บนมือถือเท่านั้น สามารถทำได้ง่ายมาก ผมมีสายตายาวอ่านตัวหนังสือในมือถือยาก ผมอายุ 65 ปีแล้ว ตอนนี้อ่านตัวหนังสือในมือถือยากขึ้น ผมอยากใช้ LINE ที่ใช้เป็นประจำบนคอมพิวเตอร์ พอหาข้อมูลดูก็พบว่าสามารถใช้ LINE บนคอมพิวเตอร์ได้ วิธีใช้ LINE บนคอมพิวเตอร์ 1. เปิด LINE บนคอมพิวเตอร์ 2. เปิดตัวอ่าน QR Code ในแอป LINE บนมือถือ 3. สแกน QR Code แล้วล็อกอิน 4. สามารถใช้ LINE บนคอมพิวเตอร์ได้ ตอนนี้ผมจะอธิบายขั้นตอนการทำงาน โดยใช้สไลด์ให้เข้าใจง่ายครับ 1. เปิด LINE บนคอมพิวเตอร์ ดาวน์โหลดและเปิดแอป LINE บนคอมพิวเตอร์ เมื่อเปิดแอป LINE จะเห็นหน้าจอนี้ให้สแกน QR Code ที่อยู่ด้านขวา 2. เปิดตัวอ่าน QR Code ในแอป LINE บนมือถือ กดค้างที่ไอคอนแอป LINE บนมือถือ จากนั้นเมนูต่างๆ เช่นแชทใหม่ จะปรากฏขึ้นใต้แอป LINE แตะที่ตัวอ่าน QR Code ซึ่งอยู่บริเวณกลางของเมนูแล้วเลือกตัวอ่าน QR Code 3. สแกน QR Code แล้วล็อกอิน กล้องจะเปิดขึ้นให้ใช้กล้องนี้สแกน QR Code สแกน QR Code เสร็จแล้ว แตะที่ล็อกอิน จากนั้นหน้าจอนี้จะปรากฏขึ้นระบบจะถามว่า ต้องการล็อกอินหรือไม่ ให้แตะปุ่มสีเขียวด้านล่าง 4. สามารถใช้ LINE บนคอมพิวเตอร์ได้ เมื่อแตะล็อกอิน LINE บนคอมพิวเตอร์จะเปิดขึ้น เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้ LINE บนคอมพิวเตอร์ได้ อ่านข้อความใน LINE บนคอมพิวเตอร์ได้ง่ายขึ้น ช่วยได้มากจริงๆ สามารถจัดการรูปภาพงานอดิเรกบนคอมพิวเตอร์ได้ สามารถจัดการรูปภาพงานอดิเรกบนคอมพิวเตอร์ได้